เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พลตำรวจคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้ลงพื้นที่แจกข้าวสารปลากระป๋องและทุ่นโฟมลอย ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากเหตุอุทกภัยในเบื้องต้นขณะนี้ ซึ่งได้แก่วัดถั่วทอง วัดปทุมทอง วัดเจดีย์ทอง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยชาวบ้านนะคะก็ต่างกล่าวขอบคุณและดีใจที่ผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดได้มาดูแลเอาใจนะคะเอาใจใส่ในยามทุกข์ยากเช่นนี้ นอกจากนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานียังได้มอบหมายให้คณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งนะคะ เตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อรับมือกับระดับน้ำที่อาจจะสูงขึ้นอีก รวมทั้งแจกถุงยางชีพเพื่อเอ่อรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ เครื่องตรวจกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ซึ่งอยู่ในบริเวณหมู่สองและหมู่หก ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ลงพื้นที่นะคะ เป็นเรียกว่าช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ โอ้น้ำท่วมสูงมากจริงๆค่ะ ถึงบริเวณอกกันเลยทีเดียวนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านที่จะสามารถฝ่าวิกฤตต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปด้วยกันค่ะ